ไปดูเรื่องของราคากันบ้างนะครับ โดยพาณิชย์จังหวัดตราดเขาก็มีการติดตามสถานการณ์ราคาการจำหน่ายอาหารเจอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ ยี่สิบเอ็ด นางวรัญญานะครับถนอมพันธ์พาณิชย์จังหวัดตราดครับลงพื้นที่เยี่ยมแล้วก็ติดตามการดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเทศกาลกินเจ ณ บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาตราด และบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นจำกัดสาขาตราดและบริเวณหน้าสมาคมตราดพุทธสงพุทธสงเคราะห์และหน้ามูลนิธิโรงเจตราดสำหรับโครงการพาณิชย์ลดราคาในครั้งนี้นะครับก็จะเริ่มขึ้นที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับไปจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยได้ร่วมกับห้างค้าทั้งปลีกแล้วก็ส่งในพื้นที่จังหวัดตราดนำสินค้านะครับวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาประกอบอาหารมาปรุงเป็นอาหารเจมาจัดรายการนะครับเพื่อที่จะรองรับผู้บริโภคในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจโดยมีสินค้าที่เข้าร่วมรายการกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ รายการ ผู้บริโภคก็จะได้เป็นการช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพด้วย โดยจัดให้มีเมนูอาหารที่ปรุงสำเร็จนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่
อืม
ยี่สิบห้า บาท
โอ้ค่ะ
ไปจนถึง สามสิบห้า บาทก็ถือว่าไม่แพง
ก็ไม่แพงนะเออ
นะครับโดยจะจัดจำหน่ายที่บริเวณตลาดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดนะครับและสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์และหน้ามูลนิธิโรงเจตราดทางนี้นะครับผู้บริโภคก็สามารถสังเกตป้ายประชาสัมพันธ์การเข้าร่วมโครงการได้บริเวณหน้าร้านค้าแต่ละแห่งเลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ทางด้านผู้ประกอบการร้านข้าวแกงจินดาบอกว่าราคาวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารเจ โดยรวมเนี่ยมีการปรับสูงขึ้นถ้าเกิดเขาเทียบเคียงแล้วจะอยู่ที่สักประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างโปรตีนเกษตร ผักทุกชนิดแน่นอนละค่ะ ปรับราคาสูงขึ้น
ครับ
สำหรับข้าวแกงใส่ถุง ส่วนข้าวราดนะคะ เขาขอปรับเหมือนกัน ขอปรับขึ้น ห้าถึงสิบ บาท ลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าเข้าใจ ตอนนี้รู้ว่าสถานการณ์ทุกอย่าง
อืม
ข้าวของเนี่ยมันแพงไปหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรทางร้านก็จะขายอาหารเจในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ขายมามากกว่า สามสิบ ปีแล้ว เจปีนี้ก็ทำเมนูพิเศษหลายอย่างเลยทีเดียว อย่างเช่น
ครับ
ห้อยจ้อเผือก
อืม
มันแก้วนะ ใครที่ชอบทานก็ลองไปดูนะคะ ลูกค้าก็มาเลือกเมนูไปรับประทานหลากหลายแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาทำหลายอย่าง
ขายก็ สี่สิบ บาทครับจากราคาปีที่แล้วประมาณสัก สี่สิบ บาทจะไม่ปรับขึ้นไปบางส่วนครับเป็นบางบางอันที่เราปรับราคาขึ้นฮะเช่น หมูกรอบเนี่ยครับปกติขาย สามสิบ บาทเรามาขาย สี่สิบ บาทนะฮะหมูกรอบเจแล้วก็ อันนี้ก็เราก็ตักให้มันพอดีพอดีครับพอได้พอได้กำไรครับข้าวราดแกงจาก สามสิบ บาทเราขึ้นมาเป็น สามสิบห้า บาทนะครับแล้วก็สองอย่างมาเป็น สี่สิบห้า บาทปกติปีแล้วมา สามสิบ บาทกับ สี่สิบ บาทครับก็จะทำเมนูใหม่ๆนะครับเช่นหอยจ้อนะครับหอยจ้อปลาปลาหมูหวานหมูเค็มนะครับแล้วก็ ให้คนกินไม่เบื่อนะครับกินเจไม่เบื่อกันครับ